อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆยามเย็น ก็พบเจอกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับชุดแนวทางของเรา ก็ ในช่วง บ่ายๆช่วงเที่ยงๆเราก็ได้ลงชุดสรุปของเราไปเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นแล้วหลักร้อยนี้ชุดนี้ที่เราสรุปไป ผมก็จะให้เน้นไปที่ หลักร้อยไปที่เลข5นะ ก็คือจะเน้นไปที่หลักร้อยไปที่เลข5แล้วกันสำหรับงวดนี้ <coughs> ไอชุดที่ผมจับไว้ชุดไอ้นี้ที่ติด5เนี่ย ก็พยายาม เอาเลข5มาอยู่ที่ตำแหน่งหลักร้อยด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบอย่างชุดนี้ก็จะเป็น5 7 7 5 7 8 5 7 9ก็จะอยู่ตามนี้นะเพื่อนๆก็เอาดึงเลข5มาเป็นอยู่ที่หลักร้อยส่วนชุดพวกนี้เราก็ได้วางถูกหลักไปเพราะว่าเราเน้นอยู่ที่5อยู่ที่หลักร้อยอ่ะทำไมเราถึงต้องเน้น5อยู่ที่หลักร้อยเพราะว่ามันมีสูตรเก่าของเราเพื่อนๆก็คงจำได้นะที่ว่า ได้ที่เลข5มาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเดี๋ยวผมจะเลขวิ่งตัวเดียวทั้ง2สูตรมาฝากให้กับเพื่อนๆสมาชิกเอาไว้พิจารณาดูทำไมผมต้อง เลข5ก่อนที่จะไปดูแนวทางเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าทุกๆแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับเพื่อนๆมาดูชุดไอ้ เลขเด่นบนตัวเดียวกันทั้ง2สูตรของเรา ที่เราเน้นหลักร้อยไปที่เลข5ก็ทั้ง2สูตรนี้มาดูกันนะครับก็คือ ชุดแรกก็คือ ตำแหน่งที่เราใช้ก็คือหลักแสนหลักหมื่น บวกด้วย2ก็จะได้เท่ากับ8บวก4เท่ากับ2บวก5เป็น7 7บวก2ก็เป็น9ก็เป็นที่9นะ ก็มาออกอยู่ที่8 9 4มันก็เข้าอยู่ที่เลข9ส่วนสูตรที่2ของเรานั้น ก็จะเป็นสูตรเก่าของเราเหมือนเดิมก็คือตำแหน่งที่ใช้ ก็คือเราจะใช้อยู่ที่ตำแหน่งของหลักพัน บวกอยู่ที่ หลัก10หลักร้อยหลัก10ของหน่วยค2ก็เท่ากับ7บวก6เท่ากับ3 3บวก1ได้เท่ากับ4ดังนั้นแล้วชุดนี้ ก็เข้าอยู่ที่เลข4มาที่94ก็ถือว่า ไม่ชนกันก็มา2ตัว มาดูงวดต่อไปของเรากัน ก็คือ8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น4 4บวก2ก็ได้เท่ากับ6 ออกอยู่ที่ 563 ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 6 นะ มาดูชุดที่ 2 ของเรากันก็คือหลักพันก็คือเลข 8 แล้วก็ 5 3 เท่ากับ 8 นะ 8 8 เท่ากับ 16 อันนี้ก็มั่นใจหน่อยมาที่ ตัวชนก็คือเลข 6 มาดูงวดต่อไปของเรากัน ก็คือ 7 บวก 5 เท่ากับ 2 2 บวก 3 เท่ากับ 5 5 บวก 2 ได้เท่ากับ 7 ก็มาที่ 6 8 7 ก็มาเข้าอยู่ที่ ตำแหน่งของเลข 7 สูตรที่ 2 นั้นก็คือ 7 9 2 ก็คือ 7 บวก 9 ก็ได้เท่ากับ 6 6 บวก 2 ก็ได้เท่ากับ 8 ก็มาที่ 8 ก็มาที่ 8 7 ก็มาไม่ชนกัน ไม่ชนกันก็เอามาจับเป็นคู่ตัวคู่ตรงของเราได้นะสำหรับชุดนี้ <coughs> แล้วก็อีกชุดหนึ่งของเรา <coughs> ก็คือ 6 บวก 6 6 6 12 บวก 2 บวก 3 เป็น 5 บวก 2 ก็ได้เท่ากับ 7 ออกที่ 2 2 7นะสูตรที่ 2 กันก็คือ 9 ก็คือ 9 บวก 7 เท่ากับ 6 6 บวก 6 ได้เท่ากับ 12ไม่ชนกันก็มาที่ 2 7 ก็โอเคนะถ้าเกิดไม่ชนกันเราก็มาจับเป็นคู่ตรงคู่โต๊ดของเราได้สบายๆสำหรับชุดนี้ มาดูงวดต่อไปก็คือ2บวก6เป็น 8 8บวก8 16 6บวก2ก็ได้เท่ากับ 8 มาที่ 388 นะ ก็มาเข้าที่เลข8มาสูตรที่ 2 ของเรากันก็คือ 6 6บวก2เป็น 8 8บวก5เท่ากับ 3 อันนี้ มาคู่โต๊ดก็คือ 38 อันนี้มาคู่โต๊ดนะ เพราะว่ามันไม่ชนกันเราก็มาจับเป็นคู่โต๊ดได้มาดูงวดที่เราจะใช้จริงของเราว่าจะได้ชุดไหนนั้น ก็พิจารณาดูตัดสินใจดูให้ดีนะเพื่อนๆเพราะว่ามันก็ บางทีมันก็อาจจะเข้าหรือหลุดก็ได้นะสำหรับชุดแนวทางตัวเลขเห็นเข้ามาดีๆ <coughs> พองวดที่ใช้จริงมันก็จะ อันนั้นไปก็พิจารณาให้ดีก็คือ2 2บวก1เป็น 3 3บวก0ได้ 3 แล้วก็บวก2ก็ได้เท่ากับ5งวดนี้ได้ 5 มาดูสูตรที่ 2 กันก็คือหลักพัน แล้วก็ ก็คือ3บวก1เป็น4บวก1เป็น5ดังนั้นแล้วรู้สึกว่าเลข5ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะ แล้วก็ที่สำคัญนะเพื่อนสำหรับชุดนี้เลข5นี่ผมดึงไปที่หลักร้อยนะ ไปที่หลักร้อย แล้วก็ มันมีอีกชุดหนึ่ง ชุดที่เราใช้อะ ชุดนี้ก็ที่เราจับชุดนี้มาเพื่อนคงจำได้นะสำหรับจับชุดนี้มา757 758เนี่ยเพราะว่าเราจับตามคู่ตัวสำหรับชุดนี้ก็คืองวดที่แล้วชุดนี้เขาหลุดไปนะ งวดนี้ไอ้งวดที่แล้วเขาหลุดไปแต่ที่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเดินต่อนะแต่ชุดนี้ยังไม่หลุดนะมันเด่นอยู่ที่7และ8ถ้าเกิดว่าเราจะจับเป็นคู่โต๊ดนะเพื่อนๆมันก็จะมีอยู่ที่57 58เดี๋ยวยังไงก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆคงจะจำชุดนี้ได้นะ เดี๋ยวผมให้ดู ชุดไอ้ ที่เราใช้ประจำของเราเนี่ย ก็คือชุดนี้ ที่แรกเราก็ว่ามาเฉพาะ10หน่วยทั้งที่นั่นแหละแต่บางทีเขาก็มาหลักร้อยได้เหมือนกันก็คือชุดนี้งวดที่แล้วเขาชนกันมันไปติดที่เลขดับของเราแต่ว่าเขามาที่มาครบมาที่38นะงวดนี้เขาดันมาชนกันอยู่ที่ เลข5แล้วก็เลข7ซึ่งเลข5นั้นก็มาติดเด่นอยู่ของเราอยู่ที่ ชุดนี้ ส่วนเลข7ของเรานั้นก็ถือว่าเด่นอยู่นั่นเพื่อนเพราะว่าเขามาชนกับชุดนี้อยู่ เลข7ยังไง5กับ7นี่ก็2ตัวนี้ก็ยัง เด่นเท่าๆกันเลยเพราะว่าเขาก็มาชนกับชุดนี้อยู่ เราก็เลยจับชุดนี้เอาไว้ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูลองไปจับกับชุดสูตรตัวเด่นของเพื่อนๆอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าชุดของเราก็จับมามันก็จะได้อยู่ตามนี้แหละยังไงซะชุดไอ้พวกนี้ก็อย่าลืม ไอ้นั้นไว้ด้วยนะเพื่อนอย่าลืมสลับตำแหน่งไว้ด้วยถ้าเกิดว่าอยากถูกแบบตรงๆก็ไม่แน่นะเพราะว่าหลักร้อยเราเน้นไปอยู่ที่เลข5ของเราอยู่แล้วก็ สลับตำแหน่งแค่3ชุดเองเพราะว่าชุดนี้มันก็มาตรงของเราอยู่แล้วเอายังไงเพื่อนก็ลองพิจารณาดูสำหรับชุดนี้ ชุดนี้ก็สวย เข้าแต้มอยู่ที่ผมจับมาทุกชุดเนี่ย ที่ผมคัดมาทุกชุดเนี่ยคือผมบอกก่อนนั้นเพื่อนที่จับมาทุกชุดนี้ก็คือเข้าแต้มผมหมดทุกชุดเลยนะที่ผมจับมาชุดเนี่ย ทั้งหมดก็12คู่ชุดเนี่ยคือเข้าแต้มผมทุกชุดเลยเอายังไงเพื่อนๆก็พิจารณาดูยังไงซะก็อย่าลืมอย่าไปทิ้งเลข เลขตัวแทน เลขตัวแทนก็มีอยู่ตามนี้แหละแล้วก็เลขพี่น้อง ผมคิดว่ายังไงซะสถิติก็ไม่คงจะ ไม่พลาดนะสถิติของเรายังไงก็ อย่าทิ้งพยายามอย่าทิ้งชุดเลขพี่น้องเลขตัวแทนก็แล้วกัน ส่วนชุดสรุปของเราก็ยังคงเหมือนเดิมก็เป็นชุดนี้แหละ แล้วก็ที่เน้นๆก็เอาง่ายๆก็จะเน้นอยู่ไป แค่ที่ติด5นี่แหละ เพราะว่า 5 อยู่ที่หลักร้อยก็คือ4คู่ชุดนี้ก็เด่นขึ้นมา ส่วนชุดนี้ก็ไม่ติด 5 ก็เบาๆเอาไว้ก็แล้วกัน เพราะว่าชุดของเรามันมาเด่นอยู่ที่เลข5เพราะว่า สูตรของเราถ้าเกิดว่าเขาชนกัน มาเขาก็มาเห็นไหมเพื่อน ชนกันเขามา วันนี้มาชนอยู่ที่เลข5ก็อย่าประมาทก็แล้วกัน แล้วก็ ชุดนี้ก็ ติดอยู่ที่เลข7เอ้ายังไงก็หรือว่าเพื่อนๆจะไปจับอยู่ที่57 57 57แต้ม2มันก็มีเข้าแต้มอยู่นะ57 57 67 67เราก็มาติดอยู่ที่ตำแหน่งของหลัก10อยู่เอ้ายังไงก็ สรุปชุดสรุปของเราก็อยู่ตามนี้แหละ แต่ที่เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ช่วงเช้าๆนะผมจะลงเป็นชุดวัดใจให้กับเพื่อนๆว่าจะเป็นชุดวัดใจเม็ดเดียวชุดไหนนั้นเดี๋ยวผมก็กำลังคิดพิจารณาคำนวณดูหลายๆสูตรหลายๆแนวทางอยู่เพราะว่าเราจะได้เอามาคัดมาตัดเอามาเน้นเฉพาะตัวชุดเฉพาะตัวไปเลยสำหรับชุดนี้แต่ที่เล็งไว้ก็อยู่ในนี้แหละก็คงจะอยู่ในนี้ไม่น่าจะ เกินในชุดพวกนี้แหละเอายังไงซะก็เอาชุดตัวนี้มาฝากเอาไว้พิจารณาเผื่องวดหน้ามันเข้าจะได้นำทำไปต่อเลยสำหรับชุดนี้ก็สูตรเสืออะไรของเราก็ บอกไปเป็นที่เรียบร้อย ก็สนใจก็แคปหน้าจอแล้วก็เอาสูตรไปลองไปทำดู ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมว่าจะเอาชุด เลขเด่นมาเด่นแบบ2ตัวเอา มาคัดชุดนี้ให้ ที่เราไปเน้นไปอยู่ที่เลข8มันก็ต้องมีที่มาที่ไปผมถึงต้องมาเน้นอยู่ที่เลข8เอ้ายังไงก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันในคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับชุดเด่นชุด2ตัวของเราส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเอาชุดนี้มาฝากชุดเด่นตัวเดียวเด่นบนตัวเดียว อ่ะก็แคปหน้าจอเอาไว้ก่อน ก็ แค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ